พรเจริญช่างคิดขอบคุณลูกค้านะครับออเดอร์เครื่องหยอดถั่วลิสงนะครับเป็นรุ่นพิเศษ 4 แถวระยะลงร่อง 40 เซนคาน3x3 นิ้วใบกระทูจาน 15 นิ้ว ดุมลูกปืน 2 ตับนะครับถังเมล็ด เป็นถังเมล็ดถั่วลิสงสามารถหยอดข้าวได้ ปอเทืองได้ครับเปลี่ยนจานปลูกได้หลายอย่างเลยแต่เจ้านี้ จะหยอดเฉพาะถั่วลิสงอย่างเดียวเลยนะครับใช้จาน 18 รู 6 หุน แล้วก็สเตอร์ 20 ฟันนะครับคาน3 คูณ 3 นิ้วน้ำหนักเครื่อง 295 กิโลความแข็งแรงสมดุลกับรถของลูกค้าเลยนะครับ ถ้าอยากสั่งเครื่องหยอดรุ่นพิเศษแบบไหนบ้างก็ติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้นะครับ คาน3 คูณ 3 นิ้วนะครับ พร้อม กระทู้จานนะครับใบแซะมีคู่นอกแล้วก็มีคู่ในนะครับแล้วก็มีตัวปรับความลึกมีดุมพร้อมหัวจระบีขาใบกบ2ข้างนะครับ ถังเมล็ดบรรจุได้ประมาณ10 กว่าโลนะครับ นี่อยู่ด้านใน นะครับตัวกดเมล็ดถั่วลิสงครับอันนี้จานที่ออกแบบถั่วลิสง โดยเฉพาะเลยนะครับ ล้อจักรล้อยางพร้อมบางโซ่สเตอร์ใส่ไว้20 ฟันนะครับ ตามที่ปริมาณ ต่อไร่ที่ลูกค้าต้องการนะครับสเตอร์ตัวนี้มันใส่ได้ตั้งแต่9 ฟันถึง20 ฟันเลยนะครับ9 10 11 12 13ถึง20 ฟันนะครับ เพลาเราใช้หกเหลี่ยมนะครับเฟืองจอกเหล็กชุบแข็งพิเศษนะครับ ลูกปืนเพลาหกเหลี่ยมครับรุ่นพิเศษเหมือนกันนะครับ ใช้ได้กับรถไถ18 แรง 20 แรงถึง 40 แรงนะครับ ลูกค้าที่สนใจติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้นะครับ โรงงานเราอยู่ที่จังหวัดสระบุรี อำเภอพระพุทธบาทนะครับ ลูกค้า ตัวนี้จะให้ส่งลูกค้าวันนี้นะครับ รับรายละเอียดเพิ่มเติมลูกค้าติดต่อเบอร์ตามนี้ได้เลยนะครับทักใน Facebook ก็ได้ TikTok ก็ได้ครับ YouTube ก็ได้นะครับ